มีไซเรนเฮดเดินผ่านมา ตรงที่พ่อกับแม่ตุ๊กแกอยู่พอดีเลยอะดูสิทีเล็กออกมาจากกรงแล้วมาทันอุ้ย เฮ้ยนั่นไงนั่นไงคุณยายแกนี่เดินไปหาตุ๊กแกแล้วสไปเดอร์แมนวิ่งเร็วๆกว่านี้อีกเดี๋ยวไม่ทันการเร็ว สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โหรถแม็คโครนี่มันเท่จริงๆเฮ้ยทันแต่แม่ได้ยินเสียงเหมือนตุ๊กแกยักษ์อยู่แถวเนี้ย เฮ้ยนู่นไง ตุ๊กแกยักษ์ออกไข่โอ้ โหนั่นมันพ่อกับแม่ตุ๊กแกยักษ์หรือเปล่าวะโอ้ยเฝ้าไข่ใหญ่เลยอะ
อุ้ยแม่แต่มีเซนฮีท
อุ้ยไซเรนเฮดซิ่งรถอะอย่าบอกนะมันเห็นทันซิ่งรถแม็คโครอะมันเลยซิ่งรถตามทันอะอุ้ยมาเป็นขบวนเลยอะไปไหนกันเนี่ยเฮ้ย นี่นั่นไงนั่นไงพากันไปไหนใหญ่แล้ว โอ้ยทันทันซิ่งหนีไซเรนเฮดหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยจะหนีทันไหมเนี่ยช้าขนาดนี้เนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้ยดูดิตุ๊กแกยักษ์กลัวไซเรนเฮดแน่เลยอะมองซ้ายมองขวากันใหญ่เลยสงสัยตุ๊กแกยักษ์จะเห็นไซเรนเฮดแล้วแหละอุ้ยสงสารตุ๊กแกยักษ์อะเฮ้ย อืมนั่นไงพ่อกับแม่ตุ๊กแกยักษ์พยายามมองหาว่ารอบๆมีอันตรายกับไข่ของมันไหมอุ้ยสงสารน่ะ อุ้ยทันแย่แล้วไซเรนเฮดมาเพียบเลย ยกพวกมากันเต็มเลยเราไปดูข้างบนกันดีกว่าไปเพื่อจะได้เห็นไซเรนเฮดชัดๆโอ้ดูดูดูจะหนีทันไหมเนี่ยโอ้ย
แม่ดูนู่นมีเซนฮีทมา
อุ้ยแย่แล้ว โอ้โห พวกไซเรนเฮดเพียบเลยอ่ะ นี่นั่นไงนั่นไง มีไซเรนเฮดเดินผ่านมาตรงที่พ่อกับแม่ตุ๊กแกอยู่พอดีเลยอะ อย่านะอย่านะอย่าเห็นไข่ตุ๊กแกนะเฮ้ย โอ้ยทันดูสิไซเรนเฮดมันเดินผ่านตุ๊กแกยักษ์ไปแล้วมันมองไม่เห็นนะโอ้
เฮ้ย
ย
พ่อตัวสูงไงแม่
ใช่มันคงจะตัวสูงเกินไปมันมองแต่ข้างหน้าไงมันมองไปข้างหน้าไกลไงมันเลยไม่เห็นตุ๊กแกอะ
ใช่แม่
หวังว่าตุ๊กแกจะปลอดภัยนะเฮ้ย
แม่ดูนู่น
อุ้ย นั่นคุณยายแกรนี่นี่นะ
คุณยายกันนี่
เฮ้ยคุณยายแกรนี่มาทำอะไรอะ
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่ามาตามล่าไดโนเสาร์กับตุ๊กแกยักษ์อะเฮ้ยยายแกนี่หลายนักนะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงยายแกนี่อุ้ยไดโนเสาร์วิ่งหนีกันใหญ่เลยหนีไปไดโนเสาร์ เฮ้ยสงสารไดโนเสาร์เลยอะทัน
เฮ้ยแม่ดูนู่น
แย่แล้วนั่นมันกรงทีเร็กซ์นี่นะ แล้วก็มีไดโนเสาร์คอยาวกับพวกไดโนเสาร์เยอะแยะเลยดูสิทีเร็กซ์ออกมาจากกรงแล้วมาทันอุ้ย นี่นั่นไงไดโนเสาร์ออกมาแล้ว โอ้ทันไดโนเสาร์โกรธกันใหญ่เลยแย่แล้วดูสินู่นคุณยายแกรนนี่หันไปเล่นงานตุ๊กแกยักษ์แล้วเฮ้ยคุณยายแกรนนี่ระวังตุ๊กแกยักษ์คุณยายแกรนนี่ไปแล้วระวังระวัง เฮ้ยนั่นไงนั่นไงคุณยายแกรนนี่เดินไปหาตุ๊กแกแล้วเดินไปทางไข่ตุ๊กแกแล้วว่าเฮ้ยทำยังไงดีล่ะทันนะ เฮ้ยทันทำยังไงดีแบบนี้ต้องให้สไปเดอร์แมนมาช่วยแล้วแหละสไปเดอร์แมนช่วยด้วยสไปเดอร์แมนช่วยด้วยอุ้ยนั่นไงสไปเดอร์แมนมาแล้วเย้ สไปเดอร์แมนวิ่งเร็วๆกว่านี้อีกเดี๋ยวไม่ทันการเร็ว เฮ้ยแย่แล้วสไปเดอร์แมนไซเรนเฮดมาแล้วจัดการมันเลยเร็ว อุ้ยสุดยอดเอามาอีกแล้วเป็นรถเลย เย้ สำเร็จเอาคุณยายเกนี่เข้ามาเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเย้สำเร็จโอ้สไปเดอร์แมนสุดยอดฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกสนุกต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายสไปเดอร์แมนบ๊ายบายไดโนเสาร์เฮ้ยไดโนเสาร์น่ารักอ่ะ